แชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครเห็นคลิปนี้แชร์ไปด่วนๆครับสวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับอย่างที่บอกนะครับหาก FC ท่านใดนะครับที่เป็น FC ของแบงค์เข็มเพชรนะครับแล้วเห็นคลิปนี้อยู่นะครับคุณรบกวนแชร์ไปครับแชร์ไปให้ญาติของท่านรู้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคุณจะได้สิทธิประโยชน์คุณจะได้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแบบคุณไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าของที่อยู่ที่บ้านคุณสามารถแปลเปรียบเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้ไม่ง่ายเอ้ยได้ไม่ยากได้แบบง่ายๆเลยครับใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกดไลค์กดแชร์กันหน่อยสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับวันนี้ภาพอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับไลฟ์อยู่ที่ฝั่งนี้นะครับเอาใครเข้ามาแล้วฝากทักทายหน่อยได้ไหมนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์รัวๆฝากทักทายหน่อยวันนี้ครับผมมีห้าบาทแลกสามแสนมาให้ทุกคนได้ดูกันฟังไม่ผิดครับห้าบาทแลกสามแสนบางคนเอ้ยแบงค์ฉันมีห้าบาทใครที่มีห้าบาทวันนี้คุณคิดเลยครับสามารถแลกเงิน สามแสน บาทได้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์สวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับ FC จากนิวยอร์กครับสวัสดีครับพี่ชายก็อย่างที่บอกนะครับหากท่านใดที่ดูแบงค์อยู่แล้วคุณมีของอยากจะขายเช็คราคาฟรีประเมินราคาฟรีไม่ต้องทำบัตรรับรองไม่ต้องทำบัตรรับประกันไม่ต้องทำค่าจองคิวไม่มีเสียเงินใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพครับแจ้งไว้เลยตรงนี้นะครับเอาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์รัวๆหน่อยพี่จ๋า FC จ๋าเสียงชัดเจนไหมครับชัดเจนผมรบกวนหน่อยได้ไหมพิมพ์ชัดเจนแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยวันนี้มีมาให้เพื่อนๆดูหลายอย่างเลยนะครับมีมาให้เพื่อนๆดูหลายอย่างเฮ้ยของแบบเนี้ยขายได้เหรอเฮ้ยของแบบเนี้ยสามารถแปลเปรียบเป็นเงินได้ใช่ไหมและขายได้ที่ไหนหลายคนอยากรู้ไหมครับนะนะครับหลายคนอยากรู้สวัสดีพี่บังออนนะครับสวัสดีพี่นัทนลินนะครับสวัสดีพี่เอกชัยครับเสียงชัดไหมฮะ <coughs> เสียงชัดเจนไหมครับสวัสดีพี่สุภาวดียงยศครับเสียงชัดเจนพิมพ์ชัดเจนให้ผมหน่อยได้ไหมเสียงชัดเจนพิมพ์ชัดเจนให้ผมหน่อยได้ไหมครับสวัสดีนะครับส่งรูปพระทางไลน์ได้ไหมส่งมาได้เลยนะครับส่งรูปพระทางไลน์ได้ไหมส่งมาได้เลยครับแบงค์ยินดีเดี๋ยวดูให้ฟังนะขั้นใดนะครับที่ดูอยู่แล้วจะส่งรูปมาประเมินราคาตัว A วงกลมนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม คุณไม่ต้องไปแอดตรงไหนและฟังจำคำผมประเมินราคาฟรีครับประเมินราคาฟรีบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บใครเก็บเงินคุณคือโจรครับสวัสดีพี่นิยมสวัสดีพี่สุภาวดีครับนะครับอ่ะชัดเจนไหมฮะชัดเจนพิมพ์ชัดเจนผมหน่อยเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะรีบพูดรีบไปนะครับ นี่แป๊บนะแป๊บนะสวัสดีสวัสดีสามร้อยกว่าสวัสดีสี่ร้อยท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับสวัสดีพี่นัทชนิดาครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ใครที่ดูอยู่ห้าบาทแลกสามแสนห้าบาทขายได้สามแสนเดี๋ยวคุณรอเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน เดี๋ยวขอแชร์ก่อนเด้อสวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน นะครับแล้วที่เก็บตังค์คืออะไรพี่ก็ถามเก็บตังค์ก็คือมิจฉาชีพไงจ๊ะคุณไม่ต้องไปคิดเยอะ นะครับใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพ บอกเลยนะครับใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพ TikTok ไม่มีใครกดไลค์ให้ผมบ้างเลยตอนนี้ Facebook ด้วยนะจ๊ะพี่นิยมบอกชัดเจนพี่สุภาวดีชัดเจนครับ นะครับสวัสดีพี่สุรักษ์ครับอ้าวกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยเดี๋ยววันนี้ครับจะมีของมาให้ดูเฮ้ยสวัสดีเจ๊ก๊อฟเจ้าแม่เมืองปานคิดถึงจังเลยนะครับสวัสดีพี่สุบินนะครับอ่ะวันนี้ครับ ผมมีของมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ห้าบาทแลกสามแสน ใครไม่ซื้อเราซื้อตั้งสติก่อน ตั้งสติกันก่อนมีหลวงพ่อเกษมห้ารอบไหมครับพระไม่ค่อยได้มีขายนะครับรับเช่าสถานเดียวนะครับเพราะขี้เกียจมานั่ง มันมีรายละเอียดปลีกย่อยหลายๆอย่างครับ <coughs> นะครับสวัสดีพี่แอลครับสวัสดีครับ อ่ะ ไลน์แอดตรงไหนไปลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ TikTok นะครับไปลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วกดนะครับขอบคุณไลค์รัวๆครับอ่ะวันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าไปเคยมาที่ร้านแล้วขายได้ สองพันแปดร้อย เดี๋ยววันนี้จะมาอีกอุ้ยขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับมาได้เลยนะครับคุณหยิบมาได้เลยหยิบพระ อ่ะพี่จ๋า FC บ้านใครมีพระเครื่องผมรบกวนหน่อยได้ไหม พิมพ์คำว่ามีให้ผมหน่อยเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมจะพูดอะไรให้ฟังพิมพ์คำว่ามีครับบ้านใครมีพระเครื่องพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆกดหัวใจเด้งๆมา เดินทางไปพร้อมๆกันสวัสดีน้องเหมียวครับ แป๊บนะสวัสดีน้องเหมียวครับ สวัสดีน้องเหมียวสวัสดีครับเสียงชัดไหมอ่ะพี่ก็บอกว่าเสียงไม่ชัดเดี๋ยวแป๊บนะเมื่อกี้ไวเลสมันหลุด นะครับสวัสดีเสียบาส สวัสดีพี่อัมไพปันนะครับสวัสดีครับอ่ะพี่ผมขอคนละแชร์ปะแล้วเดี๋ยวเราจะรีบไป บ้านใครมีพระบ้าง พี่ป่านัดไลฟ์บอกว่าขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคนครับ ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังครับสวัสดีพี่ขันทะครับอ่ะบ้านใครมีพระมั่งพิมพ์มีมา มอม้าสระอีตัวเดียว มอม้าสระอีตัวเดียว และเดี๋ยววันนี้ผมจะหยิบพระให้คุณดู ผมเพิ่งเช่ามา อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะอ่ะมีพิมพ์มีเอาใครใครเป็น FC ผมคนละแชร์แชร์ไปครับเดี๋ยวจะมี อันนี้แจกเนี่ยอันนี้แจกเดี๋ยวรอเลยรอเลยเสื้อกำลังจะเสร็จกำลังรวบรวมรายชื่อ นะครับเดี๋ยวมีเสื้ออุ้ย เดี๋ยวมีอันนี้แจกใครแชร์แจกเฉพาะคนแชร์แล้วกันเอาตามนั้นครับนะครับอ่ะ มีไหมมีใครมีพระเครื่องไหม มีใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านบ้าง อ่ะพิมพ์บอกมา พิมพ์บอกมาเดี๋ยววันนี้ครับผมจะหยิบพระเครื่องอันนี้ให้ดูนี่ ผมเพิ่งเช่า คุณป้ามา ท่านหนึ่งเมื่อวาน คุณป้านำพระ มาแบ่งให้ผมเช่าบูชาคุณป้าบอกว่ามีพระอยู่ที่บ้านเนี่ยหลายกล่องหลายสิบองค์ แต่คุณป้าเอาไปแจก คุณป้าคุณป้าเนี่ยได้เอาพระไปแจกแล้วเหลือมาถึงผมเนี่ยประมาณสักเจ็ดแปดองค์ พี่รู้ไหมผมหยิบออกมาหนึ่งองค์ ที่เหลือเป็นพระแบบเจ็ดร้อยแปดร้อยพันหนึ่งอะซื้อคุณป้ามาประมาณหมื่นหนึ่งผมหยิบขึ้นมาองค์นี้มาองค์หนึ่งเนี่ยองค์เนี้ยอ่ะกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อย TikTok จ๋ากดไลค์หน่อยนะจ๊ะเพจปลอมเยอะเยอะจริงครับนี่ผมหยิบแบบนี้ขึ้นมาองค์หนึ่งของคุณป้า ซื้อคุณป้าเมื่อวานนะหนึ่งแสนสามหมื่นบาท นี่ พระองค์เดียวอ่ะพี่จ๋า FC FC ครับสวัสดีพี่วัชรินทร์ครับ FC ฟังนะหากพระองค์เดียวขายได้แสนสามคุณจะดีใจไหมครับ อ่ะอ่ะพี่พี่พิมพ์บอกหน่อยคุณป้าท่านนี้คุณลุงท่านนี้มาทั้งคู่ไม่รู้ราคาเลย ไม่รู้ราคาเกี่ยวกับเหรียญเหรียญนี้เลยว่ามันมีการเล่นหามันมีการซื้อหากันด้วยเหรอ คุณป้าบอกว่าแบงค์ตีเท่าไหร่ก็เอาไปเลย อ้าวพี่คิดดูถ้าพระเหรียญเดียวขายได้แสนกว่าพี่ดีใจไหมพี่อาร์ตอาร์ตบอกดีใจอ่ะ อ่ะอ่ะพี่พิมพ์บอกผมหน่อย ดีใจไหมล่ะและไอสิ่งที่ผมทำผมก็ดีใจ มันดีใจตรงไหนรู้ไหมพี่เนี่ยพี่บางออนบอกดีใจครับอ่ะ เนี่ยอ่ะ ดีใจตรงที่ พี่น้องของเราหรือว่า FC จะได้รู้คุณค่า ว่าพระเครื่องสามารถขายได้ บางคนมีพระอยู่เนี่ยเป็นสิบสิบองค์ที่บ้านเป็นร้อยร้อยองค์ที่บ้าน <coughs> กราบขอประทานอภัยนะครับ แต่คุณจะรู้อะไรไหมครับคุณจำคำแบงค์ไว้นะ นี่เขาบอกว่าน้องมากับกับคำไม่ใช่ดีใจที่มีคนรับรับจริงครับ เนี่ยมีแต่คนดีใจพี่นิยมแชร์แล้วขอบพระคุณครับเอาใครเป็น FC ของผมขอคนละหนึ่งแชร์ก่อน TikTok ขอไลค์รัวๆด้วย Facebook ขอไลค์รัวๆด้วยครับเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยเหรียญเดียวทำให้แบบ คนยิ้มได้อะ เหรียญเดียวทำให้คนแบบเฮ้ย มันขายได้จริงนี่หว่ามันแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงนี่หว่าใครที่มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านคุณฟังผมนะ คุณ อย่าเพิ่งเอาไปแจก หยิบมาหาแบงค์หยิบพระหยิบเหรียญหยิบแบงค์มาแล้วเดินทางมาหาแบงค์ถึงที่ร้าน ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่าน มีแบงค์มีเหรียญมีพระมีของเก่ามีเครื่องเงินมีกรอบทองมีเหรียญทองคำมีพระทองคำพี่หยิบมาเลย ผมบอกเลยนะพี่หยิบมาเลยต้องพูดคำนี้เลย พี่เหรียญทองคำใครได้ดูคลิปผมบ้าง ใครได้ดูคลิปทองคำ สองบาทแบงค์ซื้อสามล้านห้ามั่งเอาใครได้ดูพิมพ์ได้ดูให้ผมหน่อย ผมอยากรู้ <coughs> ยอดวิ่งครับทองคำสองบาทแบงค์ซื้อสามล้านห้า พี่ว่ามันเกินไหมล่ะ เดี๋ยวโทรกลับครับ พี่ว่ามันเกินไหมล่ะ มันเกินจากราคาไหมล่ะทองคำวันนี้บาทเท่าไหร่อ่ะพี่พิมพ์บอกผมหน่อยผมให้ห้าหมื่นห้าเลย ขึ้นยังไงก็ไม่ถึง ผมพูดถูกไหม พี่สาวนี่พี่บังออนบอกได้ดูนี่เห็นไหมอ่ะ พี่สาวท่านนี้เดินทางมาจากต่างจังหวัด เอาทองคำมาสองบาทห้าสิบรับเงินสามล้านหกแสนห้าหมื่น เยอะไหมล่ะสำหรับผมโคตรเยอะ สำหรับผมเยอะมาก ทองคำเนี่ยแบบเนี้ยเหลืองๆแบบเนี้ยสองบาทแลก เงินกลับสามล้านอ่ะ และคุณฟังผมนะครับอันนี้กราบวิงวอนเลย ใครที่ ไม่เปิดใจรับฟัง ใครที่ไม่มีมารยาท ใครที่ชอบดูถูกคนอื่น ใครที่ไม่เปิดใจออกจากกะลาไม่เปิดออกจากกะลาคุณฟังผมนะ ไม่ต้องมาหาผม คุยกันตรงๆ ผมคนตรงครับผมคนตรงครับหากคุณไม่เชื่อผมคุณไม่ต้องมาบางคน เอาเหรียญให้ผมดูผมดูเองพอดูเสร็จปุ๊บ บอกยังขายไม่ได้ ทำหน้าแบบ แล้วมีคำพูดโหยฉันอุตส่าห์ดูมาดูมาตั้งเจ็ดวันแล้วเนี่ยมันก็เหมือนทำไมมึงไม่ซื้อ เป็นคำถามที่เจอทุกวัน เป็นคำถามที่เจอทุกวัน อ่ะผมพูดถูกป่ะ โอ้ยมันมันมาแล้วมันไม่ซื้อหรอกไม่ซื้อจริงหรอกพี่พี่ไม่ลองหันดูโต๊ะข้างๆมั่ง เปิดใจสิโต๊ะข้างๆมีตั้งหกโต๊ะทำไมโต๊ะข้างๆขายได้ แล้วก็พูดอีกโอ้ยแบงค์มาจ้างหน้ามามาพี่ไอ้วันละสามสี่ร้อยอ่ะ คนนะจะไปจ้างจากไหนมาและจะเอาเงินไปจ้างมาเพื่ออะไร ผมก็ไม่เข้าใจ ผมพูดถูกไหม เอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาที่ร้าน และเป็น FC กันจริง TikTok ขอไลค์รัวๆด้วยนะจ๊ะหัวใจสีส้มกดให้หน่อยนะครับ ใครที่เป็น FC จริงเชื่อใจผมเถอะ คุณมาที่ร้าน หรือคุณส่งไปรษณีย์มาขายบาทเดียวสลึงเดียวคุณก็ไม่เสีย เนี่ยพี่ เอ ไอ วาย ถามว่าต้องทำใบสัญญาด้วยเหรอครับพูดทุกวันนะพี่ช่วยบอกหน่อยค้าขายกับแบงค์ต้องทำบัตรรับรองใบรับประกันค่าจองคิวไหม ขอบคุณไลค์รัวๆครับ ใครเป็น FC ผมต้องแชร์นะเดี๋ยวมีนี่แจกนะเดี๋ยวมีนี่แจกนะพูดไอ้นี่ไม่ได้นะเดี๋ยวมีนี่แจกนะ อ่ะ ใครเป็น FC ผมคนละหนึ่งแชร์ครับขอบพระคุณครับอ่ะและพี่ครับวันนี้ครับผมมี แบงค์ห้าบาท มาให้ทุกคนได้ดูกัน มาให้ทุกคนได้ดูกันว่าเงินห้าบาท สามารถขายได้สามแสน เยอะไหมล่ะพี่อ่ะลองคิดเล่นๆพี่ถ้าห้าบาทขายได้สามแสนคุณคิดว่าเยอะหรือน้อยอ่ะพิมพ์มา พิมพ์มาโคตรเยอะสำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้แต่สำหรับผมถ้าห้าบาทแลกสามแสนโดยที่ผมไม่รู้เรื่อง โคตรเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้เรื่องคุณสามารถไอ้เก็บห้าบาทเนี่ยไว้เป็นทรัพย์สิน เก็บห้าบาทเนี่ยไว้เป็นมรดกส่งต่อลูกหลานหรือเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เฮ้ย อ่ะเก็บไว้อ่ะอย่างวันนี้ยังไม่ใช้ก็ยังไม่ต้องขายอ่ะสามแสนเก็บไว้ ผ่านไปอีกสองปีจำเป็นจะต้องใช้เงิน ลงทุนธุรกิจซื้อรถอ้าวใครจะบอกใครจะพูดกับผมบ้างคุณจะไม่ใช้เงินอีกสองปีอ่ะใครพูดกับผมได้มั้ง ไม่มีใครรู้หรอกสวัสดีคุณเหมียวครับสวัสดีน้องเหมียวเข็มเพชรครับ ไม่มีใครรู้ครับ เอาเป็นว่าหากพี่ๆที่ดูอยู่แล้ว พี่ๆมีของอยากขายติดต่อมาครับอย่างเช่นพระเครื่องถาดนี้ เนี่ยที่ดูผมอยู่เนี่ยร้อยละเก้าสิบมีพระเครื่องแบบนี้อยู่ที่บ้านและคุณดูนี่ ห้าบาทแลกสามแสน คืออันนี้ครับ นี่คือธนบัตรห้าบาท อ่ะพี่ดูกันชัดๆเนี่ย คุณมีแบบเนี้ย คุณเอามาขายและคุณมารับเงินกลับบ้านเนี่ยชนิดราคาห้าบาทเนี่ยคุณเห็นป่ะไม่เอี่ยมไม่มีรอยพับไม่มีรอยยับมารับไปเลยใบละสามแสน นี่ซื้อจริงนะครับซื้อจริงนะครับแบบนี้ใบละสามแสนพี่ว่าเยอะหรือน้อยอ่ะ นะครับพี่คนึงนิดบอกว่าที่บ้านมีพระเครื่องไม่ไว้มีเวลามากรุงเทพจะแวะไปหาได้ครับพี่คนึงนิดครับมีพระเครื่องแล้วคุณมาเลย คุณมีพระเครื่องแล้วคุณเดินทางมา มีพระมีแบงค์มีเหรียญมีของเก่ามีอะไรก็แล้วแต่ที่บ้านเนี่ยเนี่ยคุณดูนี่เนี่ย ถาดเดียวเนี่ย คุณจะรู้ไหมครับว่า แบบเนี้ยมันจะขายได้เนี่ยคุณดูนะเนี่ยแบบเนี้ย องค์หนึ่งสามพัน แบบเนี้ยองค์ละเจ็ดพันแบบเนี้ยก่อนก่อนองค์ละพันเนี่ยอ่ะคุณดูนะแบบนี้องค์ละสองสามพันนี่แบบนี้ เหรียญอันนี้สองพันห้าอ่ะคุณดูนี่พอสุดสามพัน นี่นี่ปู่ทวด เจ็ดร้อยอ้าวพี่ดูนี่เจ้าคุณนอสี่พันห้า มันอย่างที่ผมบอกครับ พระเครื่องมีโคตรเยอะอยู่ที่คุณแล้วเชื่อผมพี่เจ้าแบงค์มาขายติดพระมาเจ้าพระมาขายติดแบงค์มาติดเหรียญมาติดของเก่าที่บ้านคุณมานะครับแล้วก็มารับเงินสดกลับบ้านร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันย้ำนะครับว่าร้านเปิดทุกวันเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น ย้ำนะถึงแค่ห้าโมงเย็นครับ <coughs> ขอเฟซส่วนตัวหน่อยพี่เอาเฟซส่วนตัวผมไปแล้วผมจะเอาอะไรใช้ล่ะพี่ อย่าเล่นนะพี่ส่งทางเพจนะครับส่งรูปประเมินราคาฟรีนะ อ่ะพี่จ๋าฟังนะ ใครที่ดูอยู่ช่วยพิมพ์หน่อยช่วยกันพิมพ์หน่อยแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีบาทเดียวก็ไม่เสียใครเก็บเงินคุณคือโจร ใครรู้แล้วว่าแบงค์ประเมินราคาฟรีไม่มีค่าจ่ายรบกวนหน่อยได้ไหมพิมพ์คำว่าฟรี ฟอฟันรอเรือสระอีฟรีแล้วกดหัวใจเด้งๆแอดมินเก็บรายชื่อคนแชร์ด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวเสื้อกำลังจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวปีนี้มีเสื้อแจกนะปีนี้แจกเยอะหน่อยนะ แจกแจกเยอะด้วยนะแจกทางออนไลน์สักสามร้อยตัวแล้วกันนะ นี่ครับปีแล้วแจกออนไลน์ไปสองร้อยปีนี้เดี๋ยวแจกออนไลน์ไปสามร้อยเอาเฉพาะคนที่แชร์นะครับใครอยากได้ก็แชร์ไปฮะ นะครับพระแบบไหนก็ได้ใช่ไหมไม่ใช่ครับพระที่เล่นเนี่ยต้องเป็นพระที่สากลต้องเป็นพระที่วงการนิยม นะครับวงการเอ้ยสวัสดีพี่เบลสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่เบลครับสวัสดีพี่เบลครับ บี วี Farm นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับนะครับไปที่ร้านเสียค่าใช้จ่ายไหมไม่นี่อ่ะพี่เมื่อกี้ผมเพิ่งพูดอะไร ฝากหน่อยนะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามของเก่าของมีค่าทุกชนิดคุณมีแล้วคุณอยากขายคุณติดต่อมานะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณยินดีให้ทุกท่าน ให้ราคาแบบจะบอกว่าไงอ่ะดีที่สุดก็ไม่ใช่หรอกแต่ให้ราคาด้วยความยุติธรรมดีกว่า ผมขอแค่มีงานทำผมก็พอใจแล้วพูดจริงลงทุนล้านหนึ่งเหลือให้ผมนักสองหมื่นก็เอาแล้วพี่บางคนสองหมื่นทำงานทั้งเดือนผมพูดถูกไหม ผมพูดถูกไหมแต่เนี่ยลงทุนล้านหนึ่งให้ผมเหลือกำไรสองหมื่นเถอะ ถ้าไม่เหลือสองหมื่นก็โอ้โหมันจะเกินไปนะลูกพี่นะจริงป่ะวันก่อนลงทุน แสนสามกำไรห้าร้อย หนึ่งแสนสามหมื่นกำไรห้าร้อยเยอะหรือน้อย พี่ขอแค่มีงานทำครับผมไม่ไม่มีปัญหาเรื่องผลกำไรผมบอกให้นะครับสิ่งที่มาวันนี้ มันเกินฝันแล้ว เอาจริงๆมันเกินฝันที่ที่ ที่ผมมาแล้วและของพวกนี้ พี่เล่นไปสะสมไปผมแค่อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้คุณค่ารู้ว่ารู้คุณค่ารู้มูลค่าไม่ได้รู้คุณค่าอย่างเดียวนะรู้มูลค่าด้วยสวัสดีจันเบนราชบุรีครับเหมือนเช่นกับทองสองบาท เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมตีราคาก่อนทองสองบาท พี่รู้ไหม ทองสองบาท หากผมเป็นคนใจดำอ่ะเอาตรงๆนะ ผมตีแปดแสนผมตีล้านหนึ่งผมตีสองล้านผมก็คิดว่าเขาขายนะ ผมก็คิดว่าพี่เขาขายนะแต่อะไรรู้ป่ะพี่เขาบอกเขาจะเอาเงินไปสร้างบ้านและของมันหายากจริงลงทุนสามล้านห้า ไม่แปลกครับต้องมีกำไรสามแสนถึงห้าแสนนะเพราะมันไม่ได้ขายง่ายและหาคนดูเป็นยาก สามล้านห้ากำไรห้าแสนเยอะไหม คนอื่นอาจจะมองเยอะนะแต่กับผมผมว่ามันน้อยนะ กับของแบบเนี้ย ซึ่งหาคนเป็นยากดีกว่าพี่เขาเอาทองคำสองบาทไปขายแสนสามอ่ะ จริงป่ะ พูดจริงนะครับใครที่ดูอยู่แล้ว พี่จ๋าฟังนะมีไอ้นู่นมีไอ้นี่อยากขายอยากจะส่งรูปมาประเมินราคาอยากจะเอาของมาขายที่ร้านคุณหยิบและคุณเดินทางมาร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านเช็คพระฟรี พระเลี่ยมทองพระทองคำพระอะไรก็แล้วแต่เช็คพระฟรีมีราคาแล้วขายได้เลยคุณมารับเงินได้เลยแบงค์เก่าเหรียญเก่า ของเก่าทุกชนิดพี่สมจิตบอกว่ามีพระเครื่องสามีทิ้งไว้ลองหยิบมาเช็คครับบางองค์อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้บางองค์อาจจะแบบตีราคาปุ๊บเฮ้ยจริงเหรอแบงค์มันขายได้อย่างนี้จริงเหรอหากคุณยังวันนี้คุณยังไม่ขายคุณก็จดกลับไปว่าพระองค์เนี้ย แบงค์ได้ดูแล้วและมันมีมูลค่าอยากจะขายวันไหนก็ค่อยขายเอาเป็นว่า นี่ไปร้านไม่เสียค่าประเมินราคาเอาจริงสิสวัสดีจริงเหรอสิงคโปร์ นะครับไปที่ร้านไม่มีเสียเงินนะครับขอบพระคุณนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณไปรอคุณอยู่ที่ร้านใครอยากจะเจอแบงค์ไปเจอที่ร้าน morning morning ไปเจอกันที่ร้านร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสี่ย่านมีพระมีแบงค์มีเหรียญมีของเก่าอยากขายติดต่อมาครับเดี๋ยววันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์รัวๆใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับ